ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องป๋องแป้ง Channel นะคะ Morning ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีอะไรพาทุกคนไปทำนะคะ ก็คือ เราว่างมากเลยค่ะทุกคนก็เลยคิดได้ว่าจะพาทุกคนไปทำบุญกันค่ะ ไปให้อาหารปลาแล้วก็ ไปปล่อยปลากันเลยนะคะ แต่อันดับแรกเราก็ต้องหา คนพาไปก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทักลองทักชวนเพื่อนดูนะคะว่ามันจะไปกับเราไหมคะ แล้วก็ เพิ่งตื่นนอนเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าหน้าสดค่ะทุกคน เพิ่งตื่นนอนเลยนะคะ ทุกคนก็เลยคิดได้ว่า จะทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะว่าจะทำคลิปไปทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวลองจะลองทักหาเพื่อนก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะคะ ดูว่ามันจะไปกับเราหรือเปล่านะคะ ทุกคน ดูเลยค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ เออมันยังไม่ตอบเลยค่ะทุกคน หรือว่ายังไม่ตื่น เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราทักไปอีก ทุกคน มันอ่านแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคน เห็นไหม โอเคค่ะทุกคน อย่างนั้นเราไปอาบน้ำรอเพื่อนก่อนนะคะ ไปแต่งตัวแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ จ้าเอทุกคนตอนนี้ก็ได้อาบน้ำแต่งตัวเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกำลังจะเดินทางไปวัดแล้วค่ะ เพื่อนก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนที่นี่ก็คือวัดบ้านกว้างตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ ทุกคนจะทราบกันดีว่าที่นี่จะเรียกว่าวังมัจฉานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนไปไหว้พระเจ้าใหญ่กันนะคะ ทุกคนที่ประชาชนนับถือกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่แมสก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไม่ได้ค่ะ เราก็ได้ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราจะพาทุกคนลงไปด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนเพื่อจะไปจะไปปล่อยปลานะคะ ทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ มันร้อนค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ไปปล่อยปลากันเลยค่ะ จากที่เราปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไปเราไปให้อาหารปลากันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราก็ได้อาหารปลามาแล้วนะคะ ทุกคน ที่นี่นะคะเขามีบริการอาหารปลาแล้วก็ขนมปังไว้ให้บริการบริเวณด้านหน้าแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณให้อาหารปลาแล้วนะคะ เราไปให้อาหารปลากันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูสัตว์ที่ทางวัดจัดไว้ให้ดูนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ ที่นี่เขาก็มีสัตว์ไว้ให้เราชมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กวางแกะม้านะคะ ทุกคนเราไปชมกันเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวด้านบนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคนตามมาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนกันแล้วนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปค่ะทุกคน และทางนี้ก็จะเป็นจุดขายสินค้าจำหน่ายสินค้าบริเวณในวัดนะคะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ ตามมาดู สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้พาทุกคนเที่ยวบริเวณในวัดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าวัดนี้น่ามาเที่ยวมากเลยนะคะ ทุกคนบริเวณวัดบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ กว้างมากแล้วก็เป็นที่แบบน่าจะมาให้ปล่อยปลาแล้วก็มาให้อาหารปลานะคะ ถ้าเราทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย